أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
เพราะใจคนนี่มันตอเมาะมันละโมบ โลภโมโทสันนบีบอกว่าถ้าหากสมมุติลูกของอาดัม มีหุบเขาหนึ่งจากทองคำแน่นอนเขาย่อมมีความปรารถนาอยากจะได้ลูกที่สอง และเมื่อเขามีสองลูกมีหุบเขาทองคำสองลูกแน่นอนเขาย่อมมีความปรารถนาอย่างลูกที่สามและเป็นเช่นนั้นแหละเรื่อยไปไม่รู้จักพอไม่รู้จักอิ่ม จนกระทั่ง ปากของเขาเต็มไปด้วยดินแปลว่าอะไร ลงโบ ไปนอนอยู่ใต้ต้นกำกามนู่น อยู่ข้างทางรถไฟ ดินเต็มปากเมื่อไร ขากรรไกรอยู่ในดินเมื่อไรนั่นแหละเลิกละโมบ เพราะนั้นมนุษย์เรานี่ตราบใดที่มันมีฮาวานัฟซูนี่มันก็อยากไปเรื่อย บุคคลที่เป็นซาฮิดมีอัซซุฮ์ก็คือมักน้อยก็คือบุคคลที่เขา ไม่มีความตะเมาะ ไม่มีความละโมบอยากได้ นะอบูสุไลมานอัดดารานีซึ่งเป็นนักตะซอวุฟคนยิ่งใหญ่เนี่ยบอกว่า อัซซูดุ ตัรกุมายุชกิลุอานิลลาฮิ ซุฮ์ก็คือการละทิ้งสิ่งที่มันจะทำให้เราไปยุ่งไปง่วนอยู่กับมันจนกระทั่งหลงลืมอัลลอฮ์ อะไรอ่ะ อัตตะกาซุรุ บิลอัมวาลิวัลบานีนะ การสั่งสมอย่างมากมายในเรื่องของทรัพย์สินแล้วก็ลูกหลานนะ อัลฮากุมุตตะกาซุร การสั่งสมทรัพย์สินและลูกหลานได้ทำให้พวกท่านทั้งหลายเพลิดเพลินสรนองกันอยู่ในโลกดุนยานี้ ฮัตตาซุรตุมุลมะกาบิรจนกระทั่งพวกท่านทั้งหลายได้ไปเยี่ยมเยือนสุสาน ไม่ได้แปลว่าไปดารอกูโบแปลว่าเข้ากูโบ เพลินกันจนกระทั่งตายอ่ะ ไอ้ไอ้ซุรตุมุลมะกาบิรเนี่ยพวกท่านไปเยี่ยมเยียนกูโบในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าไปดารอกูโบ ไปนอนในกูโบ ใช่ไหม อ่าบางคนยังบ้าหอบฟางอยู่บางคนยังโอ้ยบัญญับัญญังแสวงหาดุนยาเอากันไม่เลิก นะ จนกระทั่งตายนั่นแหละพอตายก็เพิ่งจะไปต่อรองกับตุฮันว่าขอให้กลับมาใหม่แล้วถามว่ามันจะได้กลับมาไหมล่ะ นะ ฟะอัศซัดดะกะฉันจะได้ทำซะดะกะ วะอะกุมมินัสซอลิฮีและฉันก็จะได้เป็นคนซอและจะได้ทำไอ้เรื่องที่ฉันยังไม่ได้ทำก็ถามว่าไอ้ที่อยู่มาสี่สิบห้าสิบปีนี่ไม่นึกจะทำหรือไง อันนั้นถ้าเราละทิ้งสิ่งที่มันจะทำให้เราหลงลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแหละแปลว่าเราก็มีอัซซุฮ์แล้ว
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.